สวัสดีครับผม กลับมากับผมอีกแล้วครับ นักเรียนเดินเรือ Pattharapong Mekusa นะครับ คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมีงานมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับชิ้นงานอะไร เนื้อหาเป็นอย่างไร เตรียมตัวรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทราบถึงจุดประสงค์ในการนำเสนอชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาดีกว่านะครับหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้นนะครับสองนะครับ เพื่อสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในอนาคตได้นั่นเองนะครับ โดยเรื่องที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ครับ ก็คือเรื่อง Load and Discharge Ship Cargo นะครับ หรือการโหลดสินค้าเข้าตัวเรือและการ discharge สินค้าออกนอกตัวเรือนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ โดยขั้นแรกครับผมจะกล่าวถึง Intact Stability นะครับ หรือเสถียรภาพที่ไม่เสียหายหรือเสถียรภาพที่สมบูรณ์นะครับ โดยนะครับสถานะการทรงตัวสถิตของเรือในน้ำนิ่งนะครับ หรือ static condition in calm water นะครับ ที่ถือว่าเรือลอยทรงตัวได้อย่างปลอดภัยสมบูรณ์ดีนั่นเองนะครับ ที่กล่าวเช่นนี้นะครับ เพราะว่าต่อไปหากเรือนะครับทะลุนะครับ มีน้ำเข้าภายในตัวเรือ เกิดการเสียหาย เกิดการสูญเสียแรงลอยตัวไปจากการเกยตื้น หรือจากอะไรก็ตามนะครับ ที่ทำให้แรงลอยตัวของเรือโดยรวมนะครับลดลงนะครับ จะถือว่าเรือที่ทรงตัวไม่ปลอดภัยนะครับ โดยจะเรียกการทรงตัวภายใต้สถานะแรงลอยตัวที่ไม่สมบูรณ์ดังเดิมว่าเป็น damage stability นะครับ โดยเราจะพิจารณาจากอะไรเหรอครับ เราจะพิจารณาจากค่า K B M และก็ G นะครับ K ก็คือ Q นะครับ B ก็คือ buoyancy นะครับ G ก็คือ gravity และ M ก็คือ mass center นะครับ โดยนะครับสถานะการทรงตัวในแต่ละขณะของเรือนะครับ พิจารณาได้จากชนิดและขนาดของโมเมนต์แรงคู่ควบที่เป็นแรงระหว่างแรงลอยตัวทิศทางด้านขึ้นข้างบนนะครับ กับแรงเนื่องจากน้ำหนักเรือ ก็คือทิศทางกระทำลงด้านล่างนะครับ หรือที่เรียกกันว่าโมเมนต์ตั้งตรงนะครับ ระยะระหว่างแรงลอยตัวกับแรงเนื่องจากน้ำหนักนะครับ ก็คือแขนของโมเมนต์ตั้งตรงครับ หรือ righting arm นะครับ ขนาดของโมเมนต์ตั้งตรงและความยาวของแขนโมเมนต์จะถูกนำไปใช้เป็นข้อมูลในการแบ่งประเภทสถานะการทรงตัวของเรือต่อไปนะครับ ดังนั้นนะครับตำแหน่งการกระทำของแรงลอยตัวและแรงเนื่องจากน้ำหนักเรือ จึงมีผลต่อความสามารถในการทรงตัวของเรือในแต่ละขณะนั้นนะครับ โดยนะครับถ้าหากเรือมีสถานะที่สมดุลนะครับ ค่า เค บี จี และก็ M นะครับ จะอยู่ในแนวเดียวกันก็คือแนวดิ่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมได้ทำการโหลดสินค้าไปทางด้านกาบขวาของเรือนะครับจะเราจะสังเกตได้ว่านะครับ ค่าต่างๆที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตได้ว่าค่า G ก็เปลี่ยนเป็น จี หนึ่ง ค่า B ก็เปลี่ยนเป็น บี หนึ่ง นะครับ แต่ถ้าหากผมไม่ได้ทำการเคลื่อนย้ายน้ำหนักภายในตัวเรือเลยล่ะ แล้วเรือเกิดการโค้งเรือจะกลับไปตั้งตรงได้ไหม ผมตอบได้เลยนะครับว่ามีนะครับ โดยนะครับแรงเนื่องจากน้ำหนักจะยังคงกระทำที่จุด G เช่นเดิมนะครับ ในขณะที่รูปร่างปริมาณระหว่างขับน้ำของเรือนะครับ ย่อมเปลี่ยนไปตามการเอียงนะครับทำให้จุดศูนย์กลางการลอยของ B นะครับเคลื่อนไปยังด้านที่เรือเอียงครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ จุด B และจุด G นะครับ จึงไม่อยู่ในแนวเดียวกันอีกต่อไปนะครับ เกิดโมเมนต์แรงคู่ควบระหว่างแรงลอยตัวและแรงเนื่องจากน้ำหนักดังกล่าวกระทำกับเรือนะครับ ดังรูปนะครับที่ได้เห็นไปนะครับ เห็นได้ว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับจะมีทิศทางด้านการเอียงของเรือ หรือกล่าวได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่จะพยายามทำให้เรือกลับไปลอยตั้งตรงดังเดิมนะครับ ธรรมชาติการลอยเช่นนี้นะครับเกิดขึ้นกับเรือหรือวัตถุลอยน้ำใดๆนะครับเสมอ คือเมื่อเอียงไปนะครับ เกิดโมเมนต์ที่ทางด้านการเอียงทันทีนะครับ กล่าวในทางกลับกันนะครับ ก็คือย่อมเกิดโมเมนต์ที่พยายามดึงให้เรือหรือวัตถุนั้นนะครับ กลับไปยังดังเดิมครับ ดังนั้นนะขนาดโมเมนต์ตั้งตรงนะครับ จึงเป็นตัวแปรที่สามารถอธิบายความสามารถของการทรงตัวในแต่ละขนาดการเอียงของเรือได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับ และต่อไปนะครับ ผมจะให้ดูการสาธิตและการจำลองของเรือว่าเมื่อเรือถูกแรงกระทำเมื่อไม่มีการเคลื่อนย้ายน้ำหนัก หรือว่ามีการใส่น้ำหนักเข้าไปจะเป็นเช่นไรนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ
นี่นะครับเป็นเรือจำลองของผมนะครับ โดยผมจะสาธิตให้ดูดังนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเรืออยู่ในสถานะที่ไม่มีการโหลดสินค้าเข้าไปนะครับ เรือจะสามารถอยู่ในสภาพที่สมดุลครับ แต่เมื่อผมได้ทำการโหลดสินค้าเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเรือมีการเอียงนะครับ ไปทางกาบขวานะครับเพราะผมใส่น้ำหนักเรือเข้าไปนะครับ แต่เมื่อสถานะที่ผมได้บอกไปนะครับ โมเมนต์ตั้งตรง และเมื่อผมไม่ได้ทำการโหลดสินค้าหรือว่าเคลื่อนย้ายสินค้าเป็นอย่างใดนะครับ เรืออยู่ในสภาพที่สมดุลและมีแรงมากระทำให้เรือนั้นเกิดการโค้งไปนะครับ จะมีแรงที่ดึงกลับให้เรือสามารถตั้งตรงได้ดังเดิมครับดูนะครับ ผมทำการแรงมากระทำครับ เรือมันเอียงไปนะครับ สังเกตได้ว่าเรือมันเอียงแล้วเรือก็สามารถตั้งตรงได้อย่างดังเดิมครับ นี่นะครับก็จึงเป็นการสาธิตของเรือโดยอธิบายเรื่องโมเมนต์ตั้งตรงนะครับ
ต่อมานะครับนี่นะครับก็จะเป็นสูตรการหา จี เอ็ม เค บี บี เอ็ม แล้วก็ เค จี นะครับ โดยมีสูตรว่า จี เอ็ม เท่ากับ เค บี บวก บี เอ็ม ลบ เค จี นะครับ ต้องการจะหาตัวอะไรก็สามารถย้ายข้างกับสมการได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการคำนวณนะครับ เป็นวิธีการคำนวณนั่นเอง เราจะคำนวณไปทำไม คือจุดประสงค์ที่เราคำนวณนะครับ มีจุดประสงค์ที่ว่าเราต้องการจะรู้ว่าเรือเราอะใส่สินค้าไปทางนี้ แล้วเรือจะเอียงไปทางนี้เท่าไหร่ กี่องศา โดยเราจะรู้การเอียงของเรือไปทางด้านนั้นกี่องศาแล้วเราสามารถทำให้เรือกลับมาสมดุลดังเดิมได้ไหม โดยการใส่น้ำบาลาสไปเท่าไหร่ ทำให้เรือเกิดการสมดุลนะครับ ไม่ใช่วิ่งไปในท้องทะเลแล้วเรือเอียงไปทางด้านที่เราใส่น้ำหนักมากเกินไป แล้วทำให้เรือพลิกคว่ำเกิดความเสียหายได้อย่างมากนั่นเองนะครับ โดยวิธีการคำนวณนะครับ ผมจะสมมุติโจทย์ขึ้นมานะครับ ก็คือเรือขนาด เจ็ดร้อยแปดสิบ ตันนะครับ มีระวางขับน้ำ เค จี เท่ากับ สี่จุดห้า เมตรนะครับ เค เอ็ม เท่ากับ เจ็ดจุดสอง เมตรนะครับ โหลดสินค้าตัวที่หนึ่งนะครับ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ตันนะครับ เค จี เท่ากับ สามจุดห้า เมตรนะครับ ไปทางด้าน port เท่ากับ สองจุดห้า เมตรนะครับ โดยค่า P และค่า S P คือ port S คือ starboard นะครับ โดยค่า P และค่า S นะครับ มันมีความสำคัญอย่างไร ผมจะกล่าวไว้ในตารางข้างหน้านะครับ โดยต่อมานะครับ โหลดสินค้าตัวที่สองนะครับ เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ตันนะครับ เค จี เท่ากับ ห้า เมตรนะครับ ไปทางด้าน starboard เท่ากับ สามจุดห้า เมตรนะครับ ต่อมาครับ discharge สินค้านะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ตันนะครับ เค จี เท่ากับ สองจุดสอง เมตรนะครับ ไปทาง starboard เท่ากับ สองจุดสี่ เมตรนะครับ โหลดสินค้าตัวที่สามนะครับ เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบ ตันนะครับ เค จี เท่ากับ สี่จุดสี่ เมตรนะครับ ไปทางด้าน port เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ และสุดท้ายนะครับ discharge สินค้าตัวที่สองนะครับ เท่ากับ แปดสิบ ตันนะครับ เค จี เท่ากับ สองจุดหนึ่ง เมตร ไปทางด้าน starboard หนึ่งจุดสาม เมตรนะครับ โดยเรานำค่าทั้งหมดที่โจทย์ให้มานะครับ ไปพลอตลงตารางนะครับ W ก็คือ weight นะครับ เค จี นะครับ แล้วก็ M นะครับ M ก็คือ moment นะครับ โดยเราจะใส่น้ำหนักเรือเข้าไปก่อนนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ เค จี ที่โจทย์ให้มาก็คือ สี่จุดห้า นะครับ และคูณกันได้ สามพันห้าร้อยสิบ นะครับ โหลดสินค้าตัวที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ตัน เค จี ของสินค้าตัวที่หนึ่งก็คือ สามจุดห้า คูณกันได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สินค้าตัวที่สองนะครับ เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ ตันนะครับ เค จี สินค้าตัวที่สองเท่ากับ ห้า นะครับ คูณกันได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ discharge ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วเป็นติดลบนะครับ โดยมีค่า สี่ร้อยยี่สิบ ตันนะครับ เค จี เท่ากับ สองจุดสอง นะครับ คูณกันได้ลบเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ สินค้าตัวที่สามครับ ห้าร้อยยี่สิบ ตันนะครับ เค จี ของสินค้านี้ก็ได้ สี่จุดสี่ นะครับ คูณกันได้ สอง พันสองร้อยแปดสิบแปด นั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ discharge ของตัวที่ สอง ก็คือ แปดสิบ นะครับ เค จี ของตัวนี้ก็คือ สองจุดหนึ่ง นะครับ คูณกันได้ลบหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมานะครับ เราทำการพลอตลงตารางนะครับ เราก็หาน้ำหนักของ weight ทั้งหมดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ และก็เราก็ทำการหาโมเมนต์ทั้งหมดก็คือ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรานำไปใส่ในสมการนะครับ ก็คือ Final เค จี นะครับ เท่ากับโมเมนต์หารด้วย weight นะครับ ก็คือ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ หารด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เท่ากับ ห้าจุดสองสี่ เมตรนะครับ แล้วเราก็ทราบแล้วครับ เค เอ็ม แล้วก็ เค จี แล้วนะครับ แต่เราต้องการหา จี เอ็ม นะครับ เราก็ทำการใส่ตัวเลขไปก็คือ เค เอ็ม ก็เท่ากับ เจ็ดจุดสอง นะครับ ลบ เค จี ก็คือ ห้าจุดสองสี่ นะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งจุดเก้าหก เมตร นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราทำการสร้างอีกตารางหนึ่งนะครับ เพื่อจะหาว่าเรือนะครับ เอียงไปทางด้านไหนนะครับ โดยที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นก็คือค่า P และค่า S นะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ โดยค่า P นะครับ ผมจะกำหนดให้เป็นบวกนะครับ และค่า S นะครับ หรือ starboard ผมจะกำหนดให้เป็นลบนะครับ โดย สอง ค่านี้นะครับ เราจะกำหนดอย่างไรก็ได้นะครับ จะให้ starboard เป็นบวก ค่า port เป็นลบก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดที่ให้ port เป็นบวกและ starboard เป็นลบนะครับ ต่อมานะครับ เราได้เอาสินค้าตัวที่ หนึ่ง มาใส่ตรง weight นะครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ไปทาง port นะครับ สองจุดห้า นะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่สองนะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ไปทาง starboard สามจุดห้า นะครับ ต่อมานะครับ discharge สินค้าออกนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ไปทาง starboard สองจุดสี่ นะครับ ต่อมานะครับ โหลดสินค้าตัวที่สาม ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ไปทาง port นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ และสุดท้ายนะครับ discharge สินค้าตัวที่สองนะครับ แปดสิบ ตันนะครับ ไปทาง starboard หนึ่งจุดสาม นะครับ โดยนะครับ เราจะทำการคูณกันนะครับ โดยถ้าหากได้ค่าที่เป็นลบนะครับ เราจะไว้ฝั่งที่ starboard นะครับ ที่เรากำหนดไว้เป็นลบนะครับ แต่ถ้าหากได้ค่าบวกนะครับ เราก็จะมาไว้ทางด้าน port นะครับ โดยเป็นบวกนะครับทำการคูณกันได้ หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ สามร้อยห้าสิบ คูณลบ สามจุดห้า นะครับ ได้ลบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ต่อมานะครับ ลบ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ คูณกับลบ สองจุดสี่ นะครับ เป็นลบแล้ว ลบลบตัดกันนะครับ ได้ หนึ่งพันแปด นะครับ ต่อมานะครับ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ได้ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ต่อมานะครับแปด ลบ แปดสิบ นะครับ คูณกับลบ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่ เช่นกันนะครับ ต่อมาครับ เราทำการหาค่านี้ทั้งหมดแล้วครับ เรานำเอาค่า port และ starboard นะครับ มารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น final moment เท่ากับ หกร้อยสิบหก นั่นเองนะครับนะครับ ต่อมานะครับ เราได้ค่า final moment แล้วนะครับ เราก็นำไปใส่ในสูตรก็คือ จี ศูนย์ จี หนึ่ง เท่ากับ final moment หารด้วย final displacement นะครับ ก็ได้เป็น หกร้อยสิบหก หารด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ ต่อมานะครับ เราต้องต้องการจะหามุมใช่ไหมครับ เราก็แทนเซตานะครับ เท่ากับ จี ศูนย์ จี หนึ่ง นะครับ หารด้วย จี เอ็ม นะครับ ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ โดยเราจะรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นบวก เป็นบวกก็ไปทาง port นะครับ แล้วเราก็ย้ายข้างกับหา arctan นะครับ ก็จะได้เซตาเท่ากับ สิบสองจุดหกสาม นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถทราบได้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นค่ามุมเอียงไปทาง port เท่าไหร่นะครับ โดยถามว่าทำไมถึงมันไปทาง port หรอ มันไปทาง port เพราะว่ามีค่าเป็นบวกที่เราได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ โดยเราจะสรุปได้ว่านะครับ เรือนั้นเอียงไปทาง port นะครับ โดยมีองศาการเอียงก็คือ สิบสองจุดหกสาม องศานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการนำเสนอชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ